ที่ได้รับผลกระทบเนี่ยในโคราชนะครับคุณผู้ชมฮะทั้งปักธงชัยทั้งที่อำเภอพิมาย ล่าสุดวันนี้ช่วงบ่ายคุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์ลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่ บ้านโคกสำราญตำบลตะขบอำเภอปักธงชัยแล้วก็ที่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาซึ่งมีประมาณห้าร้อยครัวเรือนโดยมีการมอบถุงยางชีพและมอบเงินช่วยเหลือครัวเรือนละ หนึ่งพัน บาท คุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์เนี่ยได้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าว เวิร์คพอยท์ เนี่ยคุณปอเปี๊ยะบอกว่านี่เป็นครั้งแรกที่ได้ลงพื้นที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในนามเขาเรียกว่าเป็นนามอิสระนะฮะเพราะว่าประกาศลาออกจากมูลนิธิร่วมกตัญญู แต่ว่ายังไงก็ตามครับทางมูลนิธิก็ยังได้มีการนำเรือรวมทั้งทีมอาสาสมัคร ส่วนหนึ่งมาช่วยสมทบทำงาน ซึ่งตัวเองก็ไม่ได้ทิ้งความตั้งใจในการช่วยเหลือประชาชนแล้วก็ได้นำเงินของตัวเองเนี่ยมามอบให้แม้ว่าจะไม่มากมายแต่ก็ตั้งใจมอบให้นะครับนี่นะครับ แล้วก็ ตัวเองก็บอกนะครับบอกว่าที่มีคนมาร้องเรียนเรื่องการเรี่ยไรเงินอยากจะมีการตรวจสอบเนี่ย ยืนยันบอกว่าตัวเองที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีเจตนาจะเรี่ยไรแต่ว่าเป็นเพียงการโพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวและไม่ได้มีการโฆษณาใดๆอีกด้วยหากจะต้องติดคุกเพราะช่วยคนก็ยอมอ่ะเดี๋ยวลองฟังดูหน่อย
ตอนที่น้ำมาเนี่ย จะต้องเต็มหมด
เตรียมตัวมายังไงบ้าง แล้วก็ตั้งใจจะมาช่วยชาวบ้านยังไงบ้างคะ นี่เป็นครั้งแรกที่มาในนามของบิณฑ์บรรลือฤทธิ์โดยส่วนตัวค่ะพี่
ใช่ครับก็ เอ่อ มันก็เหมือนกับว่าเอ่อเราจะทำงานโดยโดดเดี่ยวมันก็มันคงไม่ได้นะครับถึงแม้ว่าเราจะลาออกจากมูลนิธิร่วมกตัญญูแล้วแต่มูลนิธิร่วมกตัญญูก็ไม่เคยทิ้งผมนะครับรู้ว่าผมจะมา ช่วยเหลือพี่น้องที่ประสบอุทกภัย ทางท่านประธานมูลนิธิท่านผู้จัดการมูลนิธิก็จะส่งเจ้าหน้าที่ เพราะผมไม่มีเรือก็จะส่งเรือมาให้จะเอากี่ลำข้าวสารอาหารแห้งจะเอากี่ชุดท่านก็จะส่งมาให้ถ้าไม่มีเจ้าหน้าที่ร่วมกตัญญูหรือว่าข้าวของของมูลนิธิร่วมกตัญญูเราก็รู้สึกว่ามันก็จะลำบากส่วนผมส่วนตัวก็
ค่ะ
เอาเงินมาดีกว่านะครับเพราะว่าเราเราคิดว่าก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ชาวบ้าน
อืม
ต้องการ
จะให้ครัวเรือนเท่าไหร่
หนึ่งพัน บาทครับที่มอบให้ก็คือตามมาตรฐาน
ส่วนของการเรี่ยไรอะค่ะ ก็คือมันก็มีกระแสข่าวมาว่าก่อนหน้านี้เนี่ยหลายคนอาจจะมองว่าส่วนของพี่บินเนี่ยอาจจะโดนเรื่องของการเรี่ยไร
ถ้า ผมมีความผิดโอเคผมยอมรับเรื่องความผิดนี้นะครับไม่ได้ขออนุญาตเรื่องเกี่ยวกับการเรี่ยไรแต่ในใจลึกๆผมก็บอกเฮ้ยผมก็ไม่ได้ไปบอกสื่อหรือไปลงหนังสือพิมพ์ในการเรี่ยไรอย่างนั้นอย่างนี้นะครับแต่เมื่อเมื่อมันมันเป็นกฎหมายที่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 จะต้องเอ่อมีความผิดเราก็ยอมรับผิด
อ่านี่นะครับก็ วันนี้คุณปอเปี๊ยะก็ลงพื้นที่นะฮะไป ดูว่าประชาชนชาวบ้านตรงไหนเดือดร้อนก็มีการช่วยเหลือกันไปขณะเดียวกันเดี๋ยวเราจะไปสดจากที่จริงกันหน่อยนะครับเพราะว่าคุณปอเปี๊ยะก็ยังอยู่ในพื้นที่นะฮะเดี๋ยวจะรายงานจุดที่ยังคงวิกฤตอยู่นะครับติดตามในสดจากที่จริงครับ คุณปอเปี๊ยะอยู่ที่ตำบลตะขบอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาเชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะคุณบรรจงและคุณผู้ชมคะปอเปี๊ยะสดตอนนี้ยืนอยู่บริเวณบ้านตะเคียนคู่ตอนนี้ชาวบ้านทุกคนเนี่ยมายืนรวมกันเพราะว่าบอกว่าตอนนี้สถานการณ์เนี่ยวิกฤตยังคงวิกฤตอยู่บริเวณเราเนี่ยคืออยู่ท้ายเขื่อนลำพะเพิงถูกต้องไหมคะอันนี้ทุกตมกันมานานหรือยังคะพี่
เดือนกว่าแล้วค่ะ
เดือนกว่าแล้วโอ้แล้วก็ใช้ชีวิตกับน้ำแบบนี้เหรอคะ
ค่ะ
โอ้อันนี้แค่ส่วนหนึ่งนะชาวบ้านทีนี้บ้านเนี่ยบริเวณที่เป็นจุดรับน้ำแรกๆคือท่านเขื่อนทะลักเข้ามาบ้านหลังนี้จะเป็นบ้านแรกๆนะคะที่ได้รับผลกระทบนี่คุณยายคนนี้ก็อุ้มแมวเลยอะยายสวัสดีค่ะน้องแมวโอ้ยตายแล้วยายเดือนกว่าที่ผ่านมาเป็นไงบ้างคะ
ก็ ลำบากพอสมควรจ้า
อืม
อืมก็ว่าก็ต้องสู้ดิ
ค่ะจริงๆเนี่ยเราทราบเรื่องของชุมชนที่อยู่ท้ายเขื่อนลำพะเพิงเนี่ยว่าว่าได้รับผลกระทบแต่น้ำมวลเนี้ยมันอยู่กับเรามาเป็นเดือนเลยเหรอคะหรือว่ามันมาก้อนใหม่คะ
มาเป็นเดือนจ้ะ
มาเป็นเดือนแล้วเหรอ
จ้ะเพราะบ้านหลังนี้มันจะต่ำก็มาเป็นเดือนเลยจ้ะ
แล้วนี่ยายอยู่กันกี่คนคะ
ยายอยู่คนเดียวจ้ะ
บ้านหลังเนี้ยนะ
อันนั้นบ้านของลูกชายจ้ะ
อ๋อแล้วเนี่ยเนี่ยอันนี้คือของยายเหรอคะ
จ้ะจ้ะ
แล้วแล้วข้าวของนี่คือเป็นยังไงคะยกหนีทันไหม
มันก็เสียหายหลายอยู่จ้ะแต่ว่าไฟก็ไม่มีเอาขึ้นบนหลังคาจ้ะ
อืม
จ้ะ
แล้ววันนี้คืนนี้ยายจะนอนที่ไหนคะ
นอนอาศัยบ้านแถว
โอ้คือว่าคงจะคือต้องอพยพอะเนาะนอนอยู่ตรงนี้ก็เนี่ยนะคะคุณผู้ชมคืออย่างที่เห็นว่าจุดนี้เป็นท้ายเขื่อนลำพะเพลิงค่ะซึ่งบริเวณน้ำนะคะอย่างที่เห็นก็คือยืนถ้าเกิดเดินเข้าไปเนี่ยลึกลงเนี่ยก็ประมาณเกือบหนึ่งร้อยเซนติเมตรอันนี้เนี่ยคือถ้าเดินออกไปนี่คือจมมิดหัวแล้วนะคะทีนี้ล่าสุดเนี่ยเราก็ตรวจสอบนะคะที่บริเวณบ้านตะเคียนคู่แห่งนี้เนี่ยมีทั้งชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบเนี่ยเป็นหลายสิบครัวเรือนเลยแล้วรวมอย่างยิ่งที่นี่สัตว์เลี้ยงเยอะอย่างน้องแมวตัวนี้ด้วยนี่ยายไปเอามาจากไหนคะเนี่ยนี่แมวยายหรือเปล่าคะ
นั่นจ้ะ ใช่ แมวยายจ้ะ
อ๋อกลัวตกน้ำ
ใช่มันมีทั้งแพะทั้งแมวและเป็ด
โอ้ ค่ะ โอ้เนี่ยนะคะงั้นเอาเก็บไว้ดีๆนะยายนะนะคะขอบคุณมากเบื้องต้นหนูเป็นกำลังใจให้นะคะ
เอาไว้นี่ จ้าจ้า จ้า
อันนี้เฉพาะบ้านตะเคียนคู่อย่างที่บอกเนี่ยชาวบ้านได้รับผลกระทบตัวเล็กโอ้ยายโอ้ระวังตกน้ำนะคะโอ้เนี่ยก็มาอยากจะสะท้อนว่าวันนี้เนี่ยทุกคนเนี่ยวิกฤตจริงๆค่ะก็ทุกข์ร้อนมาประมาณหนึ่งเดือนแล้วแต่ถัดไปนะคะตลอดช่วงวันที่ผ่านมาปอเปี๊ยะก็ลงพื้นที่ไปอีกที่หนึ่งก็คือบ้านโคกสำราญห่างจากตรงนี้เนี่ยประมาณแค่ สองถึงสามร้อย เมตรแต่ว่า ความที่มันไม่ไกลเนี่ยเราต้องล่องเรือค่ะเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมคะนั่นคือบริเวณเขื่อนลำพะเพิงที่ถัดออกไปแล้วท้ายเขื่อนเนี่ยโดนน้ำซัดแล้วสูงประมาณกว่า สามถึงสี่ เมตรด้วยกันปอเปี๊ยะเนี่ยลงพื้นที่ไปนะคะพร้อมกับเรือของมูลนิธิร่วมกตัญญูแล้วก็มีการเข้าไปติดตามภารกิจของคุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์ช่วงหนึ่งด้วยเห็นนี้ไปที่บ้านโคกสำราญเนี่ยนะคะก็พบว่าชาวบ้านที่นั่นเนี่ยหนักจริงๆค่ะบ้านส่วนใหญ่เป็นบ้านไม้แล้วพอน้ำมานี่คือพัดบ้านพังระนาวไม่ได้พังแค่หลังสองหลังเป็นสิบสิบหลังอีกด้วยเดี๋ยวลองไปดูนะคะส่วนของบรรยากาศช่วงนั้นแล้วก็ความรู้สึกของชาวบ้านที่นั่นว่าทุกข์ระทมแค่ไหนค่ะ
กินน้ำกินท่าก่อนครับ
ขึ้น อ้วกขึ้นเยอะ
โอ้
ขึ้นเยอะขึ้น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 ขนของออกแทบไม่ทัน
อ๋อค่ะได้ค่ะแป๊บนึงอีกเทคนึงนะ
ตอนตีสี่ครับ
มา
โอ้
น้ำแป๊ะหลังเลยครับ
ค่ะ
แป๊ะแป๊ะเอาพากันตื่นเก็บของออก
เย็บไม่ทันมันไม่ทัน
โอ้
หม้อเก็บไม่ทันเลยเนี่ย
นั่นแหละค่ะ
มันมาแรงมาก
บางทีกับที่นงที่นอนกับมันตกกระชุกก่อนนั่นแหละค่ะ
ค่ะอ๋อชุดชุดแรกท่วมครั้งแรกที่นอนก็ไปแล้วพอมาชุดสองนี่คือ
จ้ะ จ้ะ
นอนแป้นแท้ๆนี่ยังเปียกเลยใช่ไหมคะ
จ้ะ
แล้วนี่นอนไหนกันคะ
นอนศาลาวัดค่ะ
โอ้นอนมากี่คืนแล้วคะ
สามคืนสี่คืนนี่แหละค่ะ มันก็ยังเหนื่อยเหมือนกันเลยค่ะบางทีก็ท้อแท้เหมือนกันก็คิดไปคิดมาก็ท้อแต่จะท้อแท้ไหมเขาทุกข์กว่าเราเขายังไม่เป็นไรเลยน่ะ ก็เลยไม่เป็นไรหรอกว่ะเขายังทุกข์กว่าเราอีกเหมือนกันนะ
แล้ววันนี้เนี่ยส่วนของพี่บิณฑ์เนี่ยนำสิ่งของยังชีพแล้วก็มอบเงินให้ครัวเรือนละ หนึ่งพัน บาทเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ไม่ว่าไงนะคะขอบคุณหลายๆค่ะมีเขาเขามีกำลังมีแรงใจมาให้เนาะ พูด พูดไม่เป็นดีใจค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
แล้วเอาเป็นว่ามวลน้ำก้อนนี้เนี่ยนะคะจะมุ่งหน้าไปที่อำเภอพิมายอีกด้วยเดี๋ยวปอเปี๊ยะเนี่ยจะลงพื้นที่ไปที่อำเภอพิมายเพื่อไปสำรวจความเดือดร้อนแล้วก็ให้กำลังใจชาวบ้านที่นั่นอีกด้วยค่ะอย่างที่เห็นนะคะอย่างบ้านหลังนี้เนี่ยนะคะสร้างยังไม่เสร็จตั้งใจจะสร้างหนีน้ำนะคะแต่ว่าไม่ทันก็เลยเนี่ยค่ะต้องตัดสินใจเนี่ยคือมานอนแบบนี้ไม่มีส่วนของผนังเลยนะคะต้องเอาที่นอนหมอนมุ้งไปนอนอยู่ตรงนั้นเพราะว่าหนีน้ำเนี่ยนะคะนี่ก็คือความทุกข์ระทมของชาวโคราชนะคะที่ต้องเจอส่วนของน้ำเนี่ยร่วมหนึ่งเดือนด้วยกันค่ะนี่คือสถานการณ์ล่าสุดนะคะที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะคุณผู้ชมคะ
ครับ
ขอบคุณการรายงานจาก เอ ไอ เอส ห้าจี ค่ะ